เดี๋ยวพบผู้แข่งขันสามท่านของเราเลยนะครับวันนี้คนแรกนะครับคุณเมฆวินัยไกรบุตรครับ
บางละจันบางละจันบางละจันไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12บางละจันบางละจันบางละจันไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12
ทับไหนครับ
ทับบกครับ
เนี่ยมันเป็นแบบนี้บางระจันถึงได้ต้องล่มสลายไงพวกคุณ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
โอ้นี่เขาเรียกเป็นทัพใช่ไหมผมอยู่ทัพหลังบ้านบางระจันแล้วคุณอยู่ทัพไหน
ทับหน้าบางระจัน
อยู่ทัพหน้า ทัพหน้าบางระจันเนี่ยกะจะไปทัพหน้าเหมือนกันนี่มันหักพอเลยไม่อยากทัพหน้าอีกแล้ว แล้วนายยินอยู่ทัพหน้า
ครับรู้อะไรบ้างคุณรู้อะไรบ้างไม่ใช่
นายทองเหม็นเนี่ยขี่ควาย ฮะ
ขี่ม้า
ก็ดีเหมือนกันขี่ม้าก็ดีไม่ต้องขี่ควายก็ได้
คุณเมฆเรื่องที่คุยกันวันนี้มีน้องคนหนึ่งเขียนจดหมายมาบอกว่าเพื่อนชอบแบ่งชนชั้นตอนเด็กๆเคยมีเรื่องแบบนี้บ้างไหมฮะ
ครับครับ ครับ ครับ มีเอาเวลาตกเที่ยงปั๊บก็ต้องชั้นนี้ต้องคือมันเป็นโตมันคนละชั้นชั้นก็ต้องแบ่ง
ผู้หญิง ถ้ากิน ปินโต
อ๋อแบ่งกันคนละชั้น
แยกกันคนละชั้น
อ๋อ
เขาเรียกชั้นบ้านผมนี่กระบี่
ครับ
นะ
มึงเอา
นี
ชั้นก๋วยเตี๋ยวไปกู
่
อ๋อ
เอาชั้นไข่ต้มไป
เดี๋ยวผมไปบางนาเดี๋ยวมา
เนี่ยพูดถึงชั้นไม่ใช่ชั้นปิ่นโต
คุณพูดถึงชั้นครับ
ไม่ใช่แบ่งคนละชั้น
ไม่พูดถึงว่าเพื่อนเนี่ยเพื่อนเคยดูถูกเราไหม
พูดถึงอะไรอ่ะ เขาจะดูถูกทำไมก็ดูถูกก็ดีแล้วเขาดูถูกไงมันก็ดูผิดเนี่ยคุณจะอะไร
นี่ก็ดูผิดใช่ไหม
คุณจะถามอะไร
เฮ้ยเมฆ
ครับ
นายกับเราไม่
พูดธรรมดาพูดธรรมดา
คู่ควร เมฆ
ครับ
นายกับเราไม่คู่ควรเดินด้วยกันเพราะว่านาย
ไม่ต้องทำหน้าทำตาพูดธรรมดาสิเหมือนเราก็นั่งคุยกันธรรมดาไม่ต้องแบบเฮ้ยไม่เอาอ่ะมัน overacting อ่ะมันไม่ใช่ตลกอ่ะ
ครับครับ
เรามาพูดเรื่องซีเรียสกัน
ครับครับครับ
พูดธรรมดาพูดธรรมดา
แม่นายกับเรา
ไม่ใช่กระเทย ไม่ทำพูด
คุยไม่เป็นผม
ธรรมดาพูดธรรมดาคุณพูดธรรมดาพูด
อะไรกัน ผม เฮ้ยเมฆ
เฮ้ยไม่ใช่อย่าแหกปากเหมือนหมูไม่ใช่
แหกปากคุณหมู
ไม่ใช่
5
เฮ้ยไม่เหมือนหมูนะไม่ใช่
เนี่ย 4 3 2 action เมฆ
มันไม่ใช่ถามดีถามธรรมดา
เมฆ
ทำปาก
เอาอย่าง
นี่มาแบบนี้มาแบบทำปาก
ถ้าแบบมันเวอร์ไปไง
แหกปากไป เออเวอร์ไป
5 4 3 action อ่ะมา เมฆ
ว่าไง มึงจะถามอะไรกูอ่ะ
เดี๋ยวขอเข้าห้องน้ำก่อนวะ
ถามครับ
ได้
แกล้ง
นะเดี๋ยวจะประจำที่ก่อนคุณเมฆวินัยไกรบุตรครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเรานี้ครับ เอาน่ารักน่ารักมาบ้างดีกว่า
เอาสวยๆดีกว่าแม้แต่เวลาเธอนอนน้ำลายยืดยังสวยเลยคนนี้ ผมเคยเห็นเขา
ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อ
ไม่น่าเชื่อว่าคนสวยทำไงก็สวย
คุณโฟร์ทนฤมลจีวังกูลครับ
ไม่มีฉันคนนั้นที่รักเธอมากอีกแล้วไม่เหลือเธอในหัวใจ เข้าใจแล้วใช่ไหมเสียเวลาเปล่าๆ
เนี่ย เพลงของคุณโฟร์ทเนี่ยนะครับตอนกลางคืนภรรยาผมยังต้องเปิดฟังทุกวันเลย
เห็นฟังแต่พุ่มพวง
ครับ ขยับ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 
โอ๊ย
นั่นพุ่มพวง
อย่าพี่เดี๋ยวเต้นแล้วแฟนพี่หม่ำฟังเพลงอะไรคะ
ของโฟร์เลย
เหมือนกัน
เหมือนกันเสียเวลานะมานั่งฟังเพลงอะไรเอ๊ะเพลงอะไรนะ
ว้าย
เอ๊ะยังไงนะเสียเวลาเปล่าๆที่มา
ไม่มีอีกแล้วคุณยีรักเธอมาโอ้ย
ไม่มีอีกแล้ว รักเธอมากจนเสียเวลา
ไม่มี
เพลงไวเพลงไวก็เพราะ
ไม่มี
เพลงไวก็เพราะ
เพลงไวเพลงไวผมร้องได้ไวไวไวดูคนเด่นจ้า
วัยไหน
เฮ้ยเมฆไปอย่างเก่าดีกว่าวะ สนุกกว่าถึงมันจะระทึกแต่มันก็สนุก
ตอนนี้ นี่ น้องฟอนครับถ้าเกิดเจอแบบเอาเพื่อนฝูงที่เราคบกันอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยเรา เขาแบ่งชนชั้นกันเราที่เธอแบบอุ้ยฉันไม่คบเธอหรอกเธอแบบเธอไม่สวยอะเธออะไรอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงดี
จริงๆพวกคงบอกเขาไปอ่ะ
ว่า
บอกว่าไงครับ
ฉันไม่อยากเอาพิมเสนไปแลกกับเกลือ
ไม่อยากพิมพ์เสียงแรกกับเกลือเอาละ
แต่ที่นี้เขาเป็นพิมพ์เสียเนี่ยเธอเป็นเกลือหรือว่ายังไง
ฮะ ไม่ใช่หนูเป็นพิมเสนดิพี่
เหรอ
โฟร์คิดว่าสิ่งไหนสำคัญที่สุดครับในการคบเพื่อนฝูง
มีตัวอย่างจริงๆฟดมีตัวอย่างไว้ในใจลักษณะของเพื่อนที่ฟดจะไม่คบใช่
ครับ เช่นหน้าเหลี่ยม
เช่น แบบนั้นด้วยนิดนึง
ผมเนี่ยผมเขียนเกียนนี่คบได้ไหมผมเขียนเกียนหน้าเหลี่ยมผมเขียน
ว่านี่ ไม่ค่อยได้อ่ะ
ตัวเตี้ยหน่อยตัวเตี้ยตัวเตี้ย
อันนั้นก็ไม่น่าสนใจเนาะ
ว่าเป็นไรครับ
ผมพูดได้เดี๋ยวผม
อ่ะจริงๆจริงๆถ้าเกิดสมมติเวลาจะคบเพื่อนเนี่ยคงเลือกคบคนที่แบบเรารู้สึกว่าเขาจริงใจกับเรามากกว่า
ครับ
ใช่
คือไม่ชอบมาพูดแบบ
ที่จิตใจ
โอ๊ยนะอย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็ไม่จริงใจกันอะไร
อืม
น้องที่คนที่เขียนจดหมายมานะครับจริงๆเพื่อนคนที่เขารู้สึกดูถูกเหยียดหยามเราช่างเขาครับอย่าไปคบเขาคนดีๆยังมีอีกเยอะอย่างที่น้องโฟร์ว่า
เขาอย่าไปคบใช่ ใช่
ใช่ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเชิญประจำที่ก่อนคุณโฟร์นฤมลจีวังกูลนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ผู้แข่งขันท่านสุดท้ายนะครับเป็นคนที่มีปัญหามาก
ไม่มีใครคบ
ไม่มีใครคบนะครับ
ครับ
มีผู้หญิงคนเดียว ที่หมดหนทางแล้วนะครับ
หน้ามืดตามัว
ยังคงคบเขาอยู่
ครับน่าเห็นใจเขา
นะครับ พบเขาเลยครับคุณก๊อฟเบญจพลเชยอรุณ
มองข้างบ้านเธออยู่ทุกวัน ได้แต่คุยกับหมา
แถวนี้หมาเยอะจริงๆเลย ออกมานี่หมาเห่ากันเกลี้ยว นี่คุณก๊อฟ
ครับ
เดินตามมาทำไมครับ
ตอนนี้ออกอัลบั้ม Tee Off นี่เพลงของคุณนะครับ
ครับ เดี๋ยวจะคุยกับผมใช่ไหมครับขอเวลาสักครู่เดียวครับ
ครับ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับ
ครับ
อะไรครับ
พร้อมไหมพร้อมไหมออกมาเลย
คล้ายๆมันไปเรียกพวกอะ
ออกมาเลยจะคุยแล้วจะคุยแล้ว ครับพร้อมครับ
เอาเลยนะครับ
ครับผม <coughs> คือไม่มีอะไรครับคือ <laughs> ไม่มีอะไรพี่คืออย่างงี้คือต้องเรียกหมาในป่าก่อนนะครับมันอยากออกมาเล่นกับผู้คน
เล่เล่เล่ฮ่าฮ่า ฮู้ ฮู้ฮู้ เล่เล่ อุ้ย เยี่ยมเอาเชียร์ไง เชียร์ไงฮุเล่ฮุเล่ฮุเล่ฮ่าฮ่า
แม่มาเอาตัวลงไปหน่อยเลย
ไปนั่งรอกับแม่
โอ้โหนั่งตรงนั้นถ้านั่งตรงนั้นนะตกนรกดีกว่า
นั่งรอกับแม่
คือไม่ต้องเชียร์แบบว่าขนาดนั้นเอาแค่ว่าดูเฉยๆตั้งใจดูตั้งใจดูนะโอเค
อยู่เฉยๆอ๋อได้ได้ได้ เดี๋ยวครับ
เดี๋ยวเสร็จแล้วบอกด้วยนะ
เล่นตามล็อก
เดี๋ยวเสร็จแล้วบอกเลยเดี๋ยวไปตัดหญ้าที่บ้านกัน
เล่นตามล็อกเล่นตามล็อกครับ
ที่บ้านเนี่ยตัดหญ้าไว้
ตามล็อก
บอกให้ครึ่งตัดไปครึ่งสนามอ่ะ
อ้าว ไปตัดหญ้าแล้วปู่ไม่ด่าเลย
ผู้ชมครับตัดหญ้าแล้วปู่ไม่ด่าเลย มุกนี้นะครับอยู่ในพิพิธภัณฑ์นะครับที่จังหวัดอยุธยานะครับหม่ำก็ขุดออกมาเล่น โอเคนะครับก็เราเดี๋ยวเราคุยกันเรื่องนี้นิดหนึ่งนะครับ
ครับผม
เคยเจอไหมเพื่อนฝูงแบบเอ้ย เคยพูดแบบเฮ้ยเราทำให้เรารู้สึกว่าเราต่ำต้อยเราแบบเฮ้ยทำไมพูดกับเราอย่างนี้
เขาก็ว่าทำไมหลังๆเดินแบบบ่อย ทำไมเวลาเดินแบบต้องไปเดินแบบ
เดี๋ยวผมไปตัดหญ้าเดี๋ยวมา แล้วผมว่ามีประโยชน์กว่าเอารถไถตัดหญ้า
ทำไมอ่ะ ทำไม
ปู่ก็มาอีก
จริงๆเวลาเขาพูดแล้วเราก็รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจคือเราทำไมเดินแบบไม่ได้อย่างเงี้ยเขาก็โกรธ
มีไหมฮะ
อ๋อ
เขาว่าทำไมวะทำไมไปเดินแบบอย่างเงี้ย
อะไรติดในจมูกไม่รู้คุณก๊อฟดู น้องคนหนึ่งเขาเขียนจดหมายมาเวลาเขาโดนเพื่อนๆเขารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจเฮ้ยทำไมเพื่อนพูดกับเขาอย่างนั้นเรามีวิธีการแก้ไขหรือว่าพูดให้กำลังใจน้องคนนั้นไหมครับ
ครับ อย่าไปยึดติดกับใครครับจงเป็นตัวของเราเองถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าน้อยเนื้อต่ำใจเหมือนใครบางคนลองดูเขาสิครับเขาเอาปมด้อยของชีวิตครับมาเป็นปมเด่น ทุกวันนี้เขาสามารถที่จะยืนหยัดได้ครับเห็นไหมครับมีตัวอย่างให้เห็นอยู่ดูเขานะครับหน้าตาอย่างนี้ผู้คนชอบกันนับล้านเป็นเพราะอะไรครับเขารู้จักนำปมด้อยมาครับเพราะฉะนั้นเราอย่าไปสนใจนะพี่นะ
ครับอยู่ในสังคม
ได้ฟังคำเว้า ไอ้บ้า เอาฉันนึกถึงบ้านเราเลย
เดี๋ยวเชิญประจำที่นะครับคุณก๊อฟเป็นจพลชัยรุ่นครับ คนจนๆนะครับเป็นคนดีมีเยอะไปนะครับจะคบใครก็อย่าตัดสินเขาเพียงแค่รูปลักษณ์ภายนอกนะครับเราควรจะดูว่าในจิตใจเขามากกว่าว่าใจเขากับใจเราเขาเป็นคนดีขนาดไหนนะฮะคนทุกคนมีค่าเท่ากันทั้งนั้น
รูปร่าง ครับ
เราให้คุณค่าของตัวเราเองสูงขนาดไหน
ครับ
นะครับฝากไว้ตรงนี้นะฮะ